พี่น้องเอ้ยมา เนาะเอ้ยเอ้ยมาซื้อผ้ากระตาดนายเพิ่นเลยเด้อนี่เนาะ นี่แหละเอเบนมาซื้อผ้ากระตาดนายเพิ่นยักสามสี่แผ่นนี่แหละเนาะ เมื่อผ้ากระตาดจ้างรถไถเขานํพี่น้องเอ้ย เนาะ เลือกเอาดูป่ะ ไปเลย เพิ่นก็เอาผ้ากระตาดขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ผ้ากระตาดขึ้นรถไถเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้แค่นี้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สามสี่แผ่นพี่น้อง เนาะ สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็มาหาทางสาวรจนาอีกแล้วได้ซื้อของมาให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ทางบ่าวบอยก็ได้ซื้อผ้ากระจาดมาให้สาวรจนานั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทาง เอฟ ซี ฝั่งไทยหรือว่าเอื้อยเบ้นเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาจำนวนหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้มาซื้อของซื้อ ผ้ากระจาดแล้วก็ หมักพริกแป้งนัวแล้วก็ตะปอกตะปูนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ซื้อ ให้เพิ่นนั่นแหละเนาะหลายๆอย่างมันก็ พระกระจาดเฮากันนี่ก็ เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ซื้อพระกระจาดมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยพอได้ว่ามาปิดเฮือนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะเฮือนเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่บอยก็ได้ซื้อให้เด้อเอ้ยเด้อเพราะว่าทาง พระกระจาดนะก็ ของอยู่ของกินก็เหลือเงินอยู่ ประมาณสองแสนพี่น้องเอ้ยก็สิให้ทางเอ้ยเพิ่นไว้ซื้อหาซื้อนี่ก็แล้วแต่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้ซื้อ แนวเอื้อยเพิ่นสั่งมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเบิ่งไปชมนำกันเลยกับสาวรจนาเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย เนาะ ซื้อหมากพริกของอยู่ของกิน อ้าว
ตั้งลงแล้วล่ะ เอเนาะ งาน
โอเค
หอดหอดเรือนหอดเรือนหอดจานเป็น
อะไรก็สบายดีกันนะ
ไปเด้อ
โดย เอาพริกไก่เขาน้อย
คือบอกไปไหว้ก่อนเมื่อกี้
เอาไปไว้กันนะ
มันไก่คนหน่อยยันวานะ
ห่อนบ่
ไหว้ก่อน
ยังผัดแสบมันนะ
เป็น
พริกเต็ม
อยู่ในถุงยาง
บ่
เพราะมันถือมันมันความห่อนมันอายมันจะออกมา
มันจะอายมันนี่ ขณะเขาจับมันอันนั้น
ฮ้อนแฮงอันนี้เนาะ
แม่นอ้าย
จะได้ต้องคืนยังอยู่ก็ได้นะเนาะ
ออกมานอนนี่นี่
โอ้ออกมานอนอยู่นอกอีก
สังกะสีกับมันต่ำหน่อยเนาะมันก็เลยห้อง
ตาม
นี่ ได้เจ้าหัว อยู่เงินมันนี่ก็ได้
กลัวไปบลองอีกแต่บ่
แม่นอ้าย
อ๋อไปลองบ้านไหนอีกบัด
อ๋อ
ไปหาเก็บตู้นำเขาแหละ
อื
เก็บโต๊ะ
ม
ช่วยกันเก็บโต๊ะเก็บตู้เก็บเต็นท์นั่นแหละ
อ๋อเขาเลิกบ่
อีกจักหน่อยเขาเลิกแล้วนะ
โอ้
อืมไปช่วยกัน
โดยโดย
แม่น
เลิกก็แม่นเก็บเลยบ่
โอ้ พร้อมกันเก็บแบบนั้นค่ะเขาชามาคีกันค่ะ
เขาก็สิย้ายไป
โอ
ย้ายไปเฮือน้ใหม่ต่อเนาะ
สามัคคีกันช่วยกันเขาเปิดเมื่อคืนจนแจ้งบ่
แม่น หมดคืนแล้วแหละอ้าย
อืม เนี่ยเราเปิดแต่ตอนเช้าจังดี
เขาเจงพุ่นเลยบ่ได้ค่ะบ่คือเรา ลุมได้
อืม
ฮิแต่ละชนเผ่ามันบ่คือกัน
อันนี้เพิ่นแต่ละหมู่บ้านต้องไปซอยกันเนาะ
เด้อ
อืม
ช่วยกันไม่ยิ่งก็ล้างถ้วยล้างจานนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
อืม
ผู้ชายเฮ็ดกิน
อืม
ฆ่างัวฆ่าควาย
อืม
ควายก็มีอีก
ส่วนหลายแถวนี้เขากินยังกินกล้วยบ่
กินงัวกินควายขันผู้หั่งผู้มี
อื
ผู้มีกินหมูเบ้หมดเท่านั้น
ม อืม แล้วแต่ฐานะ
แล้วแต่ฐานะนะว่าง่ายๆฐานะคำว่า
อืมแล้วแต่ฐานะ อืม
ผู้ใดรวยผู้ใดมีผู้ใดหั่งก็เขากินหลาย
บ่มี
อืมก็ว่าคนหลายเนาะ
แม่น
อืม
เอาคนหลาย
เนาะเนาะเนาะ เชิญหลาย
ผู้ใดบ่มีก็อุกแล้ว มีตามเฮามีนั่นแหละ
อืมกินตามเฮามีเนาะ
แม่นนะ
เด็กๆน้อยๆพอได้ ผูกแขนให้ลูกให้เต้าเพิ่น
เรายังสิคือสิบ่ได้ยังบ่ได้เฮ็ดงานเนาะผากอาจารย์นี่เนาะ
ยังอ้าย
โอ้ยจนเฒ่าวิทย์เวียกวิทย์งานพุ่นแน่เนาะ
แม่นอ้าย
วิทย์เวียกวิทย์งานดองพุ่นน่ะ
อืม
ดองก็ติดต่อกันเลย
เดือนสี่นี่บ่ว่าอยู่บ้านใด
แม่น
แม่น
บ้านใดก็มีคือกัน
วิทย์เวียกวิทย์งานเพิ่นอะไรมันเนี่ยค่อยเฮ็ดค่อยทำเนาะ
โตกันเลย
คอยเฮ็ดไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยนั่นแหละ
อื ม น้อย เด็กน้อยนะก็ไปดิ่งยังบ่ได้มาบ่ปัน
แม่น ยังให้
อืม คือว่าไปดิ่งก็
เห็นอยู่เพิ่น
อันนี้ก็ใครแน่อายพวก
มี
ฮะ
เจ้าเข้ามาช่วยก็ดีใจเฮาก็ได้
อืมพอ
ถ้าบ่มีพวกอายแล้วล่ะ
อืม
ได้อยู่ทุกข์แบบนี้ล่ะ
มีคนมาช่วยก็ดีใจเนาะ ก็ดีขึ้นมาอีกน้อยนึง
แม่นอาย
ทำให้หายใจโล่งหน่อยน้อยนึง คนน้อยก็นอน กินข้าวแล้วก็คนน้อย
ตอนเย็นพุ่นได้ให้กินได้
อ๋อ เจ้าได้จะกินแล้วว่า
ให้ กินแล้วอ่ะ
อืมกินยัง
เครียดนั่นแหละ
อืมกินเสร็จคือเจ้า
ปิ้งอ่ะบ่คือต้มอ่ะ
ปิ้งเอาต้มมาแน่
อืม
เมื่อยแล้วเมื่อยกินแล้ว
ต้องเฮ็ดหลายเมนูนะ
อืม
แม่นอ่ะ
ต้มแกงเนาะถ้า
แต่ปิ้งแห้งแห้งแห้งอย่างเดียวมันบ่แซ่บเลย กินแต่แห้งอย่างเดียวมีน้ำมีใน
แม่น จะกินแกงกิน พอได้ มีน้ำมีนวล กินได้สดน้ำก็มีแห้งขึ้นอีกนะ
แม่นอ่ะ
ใครก็กินแต่
กินแต่ของแห้งบ่
แห้งแห้ง
บ่เชฟ
หลายแต่แห้งแล้วมันแซ่บ
คำว่า แห้งลูกใหญ่ได้ยังว่าพอได้ เอากินหันกินนี่ได้แต่ยังว่าพอได้ไปหาเปลี่ยนอาหารเนาะ
แม่น
อืม
ไปหาอยู่หากิน นี่นะ
อืมจ้ะไปเปลี่ยนอาหารกินแต่ยังแห้งแห้งของแบบ ขะลำ กินชิ้นกินหยังก็บ่ได้แล้วเนาะ
บ่ละไอ้
อืม
เบิ่งหมู่กินชื่อคือลาบงัวเขามีดองเมื่อวานนี่ก็ข้าวปุ้นนั่นยากบ่แม่นง่ายเฮา
อืม
ข้าวปุ้นก็กินบ่ได้
อืม
บ่ เห็นหมู่กินน่ะเอาเอาแม่ว่าเอาให้ลูกเมื่อให้ลูกกินไหม เทื่อเมื่อเฮาเมื่อวาน
อืม
โอ้กินบ่ได้เด้กระปุ่นติ
บ่ได้ได้อายเพ้อเพ่กินบ่ได้
อืม
นอนได้นอนได้
เอาก็ ระวังเอาเนาะ
แม่น เธอเอาให้ห่อใช้ถุงยางเลยให้ลูกเมื่อกิน
ขาดขาดสารอาหารได้เฮากะลำดุน
แม่นอาย
ขาดสารอาหาร
ประมาณจักเดือนเลยขลามสมมุติว่า
ชามเดือนชีเดือนพุ่นแหละอาย
อ๋อสามสี่เดือนแต่ก็ค่อยๆกินไปอะไรเนาะลองเบิ่ง
คอยกินเทละนิดเทละน้อยนี่แหละเฮา
อื ม
ตามเฮาเคยกินนี่แหละถามป้าแหละบักทั่วบักเตง
อืม ตามก็กินแต่น้ำเนาะว่ากินยังไง คอยประหยัด
นี่กินบาทเดียวย่านใต้ทั้งมวลละ
อืม
เป็นละใต้บาทเดียวใครน่ะย่านเป็น เปียเป็นงอยนั่นโอ้ย ยาก
ทรมานอีกเนาะ
แต่บ่มีผู้เบิ่งนะบัด
แม่น
บ่มีผู้เบิ่งลูกเบิ่งเต้า
แม่นไอ
ลูกก็ยังบ่ใหญ่
ลูกก็ยังน้อยอยู่ เฮ็ดหยังก็ย้านเนาะ ก็ย้าน
อยู่พังไทยบ่ได้คลั่ม มันยังกินได้หมด
อืมฟัง
ยาเพิ่นดีเลย
แม่น
เพิ่นฉีดยาให้แล้ว
ทั้งชีดทั้ง ข้าวน้ำเกลือ
ให้น้ำเกลือแม่น
ทั้งบำรุงครบหมด ยานี่ก็เต็มทุ่งย่างทุ่งย่างเขาเอาเมื่อให้กิน
แต่
ยาเพิ่นดีแต่ก็หนึ่งมากอะ
หมอเพิ่นกันนั่นเนาะแบบว่าหมอเพิ่นก็หลายนี่
เออ
เพิ่นก็แบบภายนี่ มันก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลเลยเนาะมันก็ง่ายเนาะคือว่าเนาะการเดินทางมันก็สะดวกสบายคือแบบนี้นี่ โอ้ ก็สิได้ไปหัดไปนี่การเดินทางก็ยาก เราเพราะว่ามันไกล มาใช่
ยานตื่นได้เนี่ย ฮ้อนช้ำ
คือบ่อัน คำว่าซื้อมาสมมุติผ้ากระจาดคือบ่ขังปิด ห้องมันจัง บาย
ขังใช้
ขังเลย ห้องนอนนะ
มันก็ฮ้อนแล้วบ่เจ้าก็
นี่ไปแล้วก็ยังปิดนี่ นะ คนไปหายไปนา อันนี้ก็ตีไม้ใช้แล้ว
เอาไม้มาอีกจักแผ่นหนึ่งนี่ก็ได้อยู่นี่
แม่นอะไร
อืมเอาไม้มาตีใช่
พอได้
นะเก็บเอาเศษเขาทิ่มมาได้เนาะ
แม่น หาเก็บเอาไป
ใจเขาทิมก็ดีอยู่แล้ว เขาซอยเป็นปี
ยังดีอยู่เพราะว่าอันได้มีอัน นั่น
แม่น
มีไม้มีอ่ะ
มีไม้มีตา
ไม่บ่ได้ชื่อเพราะว่าไปหาเก็บเอาเนาะ
นี่
แม่นาย ผู้เล่นนี่ก็ไม่ห้างแล้วนี่อาย
เอ๊ะเขาน้อยกันเอ๊ะ
โอ้หอนเนาะ
อืม
เพราะว่าจังสีเฮือนต่ำ
เพิ่นตีมาเลยน่ะ
นอนบ่อันนั้น
นั่นแหละคำมีต้นไม้ต้นหยางพาอยู่ห่มอยู่หยางวันนี้นะ
แม่นอาย
สบาย มันบ่มีต้นไม้เป็นห่ม
เนี่ยลูกเพิ่นก็ฮ้อน ฮ้องแกกแกก
กลางคืนก็ นิดทิ้งอะไรอะไรแล้วมันหอนเนาะ
แม่นฮ้อนอาย
หอนมันได้วีได้เลยนะ
ยามฮ้อนเจ้าก็บ่ต้องตุ้มให้เพิ่นหลายปานใดแพ้เนาะ
แม่
คือว่าบ่อยต่อมามื้อนี้ก็มีภารกิจได้คือมาได้ขึ้นมามื้อนี้กันเนาะบ่อยเนาะ
แม่นมีภารกิจมีไปซื้อผ้ากระตาดกระแตกให้เพิ่น
กินเด่น เล็กน้อยพี่น้อง
ทางเอื้อยทางฝั่งไทย
เรือทางฝั่งไทยบ่
แม่นแต่ว่าเพิ่นอยู่มาเลเซีย
อ๋อ โอ้เพิ่นอยู่ทางมาเลเซียพุทธ
แม่น
มาเลเซีย
สีฝั่งไทยอยู่ทางมาเลเซีย
เอฟซีฝั่งไทยซื้อ
ได้มอบน้ำจิตน้ำใจให้
แม่นซื้อไอ้เบน
เล็กน้อย
ไอ้เบน
เวยเบน
อืม
อ๋อเวยเบนทางฝั่งไทย
เพิ่นอยากให้ซื้อผ้ากระตาดเวลาเพิ่นว่าได้ยินสาวรจนาว่าเฮือนเพิ่นเพิ่นอยากปิดเวลาไปหายไปหน้านะเพิ่นได้ยินแบบนั้น
ไปให้นาอะไรบางที พอได้ครั้ง
แม่นพอได้ครั้งได้ปิดหยังอะนะอ้อมไว้อะนะ
เมียนอ้อมไว้เนาะ
เลยเลย
บ่ให้ไก่กาขึ้นมาเฮือนบ่
แม่น อันนี้ฝากเงินจำนวนหนึ่งอะไรให้ ซื้อของมาให้ ทางสาวรจนาเพิ่นว่าสงสารเพิ่น
มีแต่ว่า ห้องนั่นก็สมมุติว่าบ่ได้หลังไผอยู่เทิงก็ทำนี่เพิ่นโก้ตัวนี้ออกไปก็บัดลูกใหญ่ลูกนอนหั่นก็ได้เนาะ
แม่น
ห้อง ลูกไปนอนอยู่หั่น อนาคตเราก็บ่ฮู้คือกันน้องก็จักสิเป็นแนวใด
ก็เป็น
ว่าคือว่าสิลงไปไทยบ่คือว่าแนวใดเราก็ยังบ่จักบ่มีไผฮู้อนาคต
อืม ชีก็ถามมาหลายเอ้ยเพิ่นคือบ่เว้าไทยแน่ <laughs> อยากให้เอ้ยเพิ่นเว้าไทยได้จ้ะ
อยากให้สาวรจนาเว้าไทยบ่
แม่น
คือว่า
ถ้าเพิ่นเว้าไทยนี่เพิ่นว่า สิมีคนช่วยเพิ่นหลายเพิ่นว่าหั้นนะเพิ่นว่าแบบนี้ข้อยก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
อืม เลย ไผก็ยังบ่เชื่อเว้าง่าย
แต่แม่นไผก็ยังบ่เชื่อว่าเราเป็นคนไทยอีหลี เราคือบ่เว้าไทยเออหั้นนะก็ประมาณนั้น
เว้าไทยบ่ได้เนาะ
เขาว่าคนไทยนี่สิบ่ทิ่มกันน่ะว่าแต่ว่าเอ้ยเพิ่นบอกว่ายังบ่ยอมเว้าไทยนะแต่บ่
ๆแม่น
เพิ่นเลยบ่อยากเชื่อปานใดอะนะ
โดย
เฮาก็บ่ฮู้คือกันแหล้วเนาะ
ประเด็นแบบว่าที่ว่าเพิ่นบ่เว้าไทย
แม่น แม่นประเด็นอย่างเดียวเนี่ยเพิ่นบ่เว้าไทย
เพิ่น แม่นเพิ่นอยากให้เว้าไทยแล้วก็อยากให้ฮัด
อืมเพิ่นอยากช่วยอยู่แต่เพิ่นบ่เว้าไทย
ให้ฮัดเว้าอ่าเพราะว่าเฮาก็เข้ามาเรื่อยแต่
แม่น
เข้ามาเรื่อยแต่ทางน้องรจนานี่บ่เคยเว้าไทยจักเทื่อเพิ่น
แม่น แม่น
มีแต่ว่าเฮาสอนกันไปโดด เพิ่นว่ามันบ่คัก
อืม มีแต่ว่าเฮาในตัวเพิ่น <laughs> เฮาก็บ่จักเสียง แต่เอื้อยเพิ่นทางเพิ่นก็เป็นคนไทยอีหลีเนาะเฮาก็คือว่าแต่เพิ่นบ่เว้า
เว้าง่ายเพิ่นว่าเจ้าน่ะลืมเว้าง่ายนะเพิ่นว่าเจ้าลืมมัน
อืม
ภาษาตัวเอง
ไทยอืม
ลืมภาษาตัวเองเนี่ยบ่เว้าภาษาเจ้าของ
แม่น
มัน
บางคนก็ว่าโอ้เขาก็ไปหลายปีคือกันคือบ่เฮ็ดลืมว่าไปอีก
มีที่เพิ่นเบิ่ง
เมื่อเพิ่นเว้า คือว่าแหละเนาะแล้วเฮิงแน่ก็ว่า
เพิ่นอยากให้มีคนเว้านำเพิ่น
แม่น
บ่บ่อยเว้าไทยเก่งบ่ใช่บ่บ่อย นะ
ก็เว้าบ่เก่งปานใด
เพิ่นว่ามีคนเว้าไทยนำเพิ่นน่ะเพิ่นจังสิเว้า
อืม
คือทางอันน้องเคยเว้ากับบ่เวียงบ่เวียงเคยเว้านะ ต้องเว้าไทยกับเราแหละเราจังสิเว้าไทย กลับมา
อืม
แต่ว่าก็ถึงสิบ่ อันแจ้งถึงสิบ่หยังก็บ่ว่าสำเนียงเพิ่นมันสิออกทางนี้ล่ะเนี่ยนะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่
แต่ว่าเพิ่นก็พอฮู้ว่าซั่นซะ
แม่นเพิ่นรู้เพิ่นเข้าใจ
โดย
แต่ว่าเพิ่นเว้ากับลิ้นอยากแหกคือว่าก็ดกก็กลิ้น
แม่
ไม่ว่าเฮาเว้าแต่ภาษา เราถึงหลายมันก็แบบเฮาบ่มีคนเว้าอันนั้นเนาะ
สำเนียงมันก็คือนั่นน่ะคือว่านะ
แม่น
เชิญใกล้ทาง รถเล่นผ่านไปมาตลอดเนาะ จรไปมาตลอดพี่น้อง
ใช่เนี่ยเนาะมันใหญ่บ่หลายมันคนบ่หลาย บางเทื่อนคันฝนบ่ตกใช่นี่โอ้ อยู่บ่ได้
ฝนตกคนได้จังสิได้ขึ้นมาบัดนี้บ่บ่อย
เด็กน้อย
อืม
ทางเบิ่งแหละคำว่ามี
เติบเพิ่นเนาะ
เอฟ ซี เพิ่น ให้เฮาเป็นสะพานบุญให้เฮาก็สิได้ขึ้นมาอีก
อืม
ที่เพิ่นแจ้งมาขึ้นมาหาว่าบางเทื่อบางทีก็สิคือน้องเพิ่น
แม่น
ว่าลางมือก็บ่คอยทางบ่เห็นมาก็ ส่วนในช่วงนี้ก็สิบ่ได้ขึ้นมาเรื่อยคือแต่ก่อนเพราะว่าเฮาสิได้นำเสนอให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเห็นแล้ว ก็ คือสิบ่ได้ขึ้นมาดูปานใดบัด นอกจากที่แบบว่า มีแบบว่าเพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ทีมงานเฮาก็สิได้ขึ้นมาเนาะบ่บ่อยเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่นั่นก็
ขึ้นมากะ
เป็นบาง
นานๆกะขึ้นมาอยู่เนาะคือขึ้นมาเยี่ยมมายามคือเก่านั่นแหละแต่ว่ามันแม่น
โดย เป็นบางเทื่อบางทีก็เออได้ผ่านขึ้นมาเฮามีธุระแถวนี้ก็ได้ขึ้นมาอีก
แม่น ขึ้นมาเยี่ยมมายามกันคือเก่านั่นแหละ
บางคนว่าคืออัน ถ่ายแต่สาวรจนาผู้เดียวแท้คือบ่หาถ่ายผู้อื่นแน่ เพิ่นที่เพิ่นว่าอยากให้เขาเปลี่ยน ไปทางอื่นนำ นี่ก็บ่ว่ากันเพราะว่าเฮาก็ติดตามอ่าน้องเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าอยากให้น้องเพิ่นได้กลับ
แม่น
อ่าไทยว่าซั่นซะ แต่ว่ามันยังบ่ไปถึงจุดนั้นว่า
แม่น
ยังบ่ไปถึงจุดนั้นว่า ผู้ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยก็ เพิ่นก็ยังบ่ให้คำตอบที่ว่าชัดเจน เขาก็ยังเว้าบ่ได้เขาสิเว้าเองเออเองเว้าไปก่อนด้วยบ่ได้บัดมัน
แม่น
บ่แม่นแหละ บ่แม่นแนวแล้วหยังมาแล้วจังว่ามันสิว่าเฮานี่กลายเป็นคนผิดเนาะ
แม่น
เว้าไปก่อนว่าซั่นซะ
พอไปก่อนเอาไปก่อนมันก็บ่ได้
ใส่มาทายแต่ว่ามื้อใดเพิ่นเมื่อหรือว่านั่นคำว่าสิมีอดีเฮาก็สิได้ทายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่า
แม่น
คือเฮาได้เคยเว้าหั่นแหละ
คือเราเคยว่าแล้ว
โดย
เอาเงินมาให้เพิ่น นี่ก็ เหลือเงินอยู่สองแสน
เดี๋ยวจากการชื่อจริงชื่อของเนาะ
แม่น
ชื่ออัน
ก็สิได้ให้เพิ่นซื้อ
หมกเพชรแตงนัวปลากระจะ
ในอยู่ในกินเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นซื้อหยังก็แล้วแต่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่ะ
ให้
จำเด้อ
อ่า ขอบคุญขอบคุณทั้ง
ให้ ให้
เพื่ออย่างก็จะบอกกิน
ให้ชาวรจนาขอบุญขอบคุณทางเอื้อยเบ้น
เบเบน ทางฝั่งไทยเนาะ
ทางฝั่งไทยแต่ว่าเพิ่นอยู่มาเลเซียแหละเพิ่นเห็นคลิปแล้วเพิ่นอีตนสงสาร
ขอขอบคุณเอื้อยเบนที่เอามอบเงินมอบเพชรผักกระเตบนี่แหละ
อืมครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงเด้อช้า
โอ้ ย ขอบคุณขอบคุณนำทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะที่ว่าเพิ่นได้อ่ารู้ตนสงสารเนี่ยเพิ่นช่วยเหลือ
แม่น
มา ในสิ่งของว่าสิเป็นหยังก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ขอขอบคุญขอบคุณ
แม่น แม่นขอบอก
ขอให้เอื้อยเพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
แม่นแม่น
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
แม่น
อ่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทางทีมงานเฮาก็สิขอตัวไปก่อนมันร้อนเนาะ
แม่น
เออ
เลย
โดยโดย
อากาศตอนเที่ยงแน่
อากาศมันก็แม่นนั่งเฮือนเพิ่นต่ำพี่น้องเอ้ย
เอ้าเพื่อนเพิ่นสังกะสีมันก็ต่ำลง
แม่น นี่ก็จะได้ขอจบคลิปลงนะสบายดีเด้อทางชาว
มา
สบายด
ดี
รจนาโดยี วันนี้
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้ทำภารกิจให้เอื้อยเบ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณนำทางเอื้อยเบ้น เจ้าอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อเอื้อยเด้อเนาะคันเจ้านอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน เนาะทางเอื้อยเบ้นก็ได้ ทางบ่าวบอยก็พ่อบ่ค่อยเก่งปานใดพ่อแม่พี่น้องก็เว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง ที่เอื้อยทำมามื้อนี้ก็ขอให้กลับไปหลายกว่าเก่าเด้อเอื้อยเด้อเนาะคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น คือเอื้อยคิดสมมติปรารถนานั่นแหละเนาะเงินทองให้ไหลเข้าเต็มกระเป๋าเนาะเอื้อยให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง เนาะทางบ่าวบอยก็ได้ทำภารกิจให้เอื้อยที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้ซื้อผ้ากระตาดแล้วก็ซื้อตะปูซื้อ เครื่องครัวของเพิ่นอะไรพี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะก็ ที่เหลือก็ได้มอบเงินให้เพิ่นพี่น้องเนาะก็แล้วแต่เพิ่นสิซื้อหยังก็ขอขอบคุณขอบคุณนำทางเอื้อยนั่นแหละเนาะ เจ้าอยู่ดีมีแฮง พี่น้องเลยเนาะทางบ่าวบอยก็ทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อนี้ก็มาก็มีภารกิจนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ก็ได้มาทำให้เอื้อยเพิ่นทางเอื้อยเบ้นทางประเทศไทยแต่ว่าเพิ่นก็ไปอยู่มาเลเซียนั่นแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นไปทำงานอยู่พุ่นเลยเนาะก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเลยเนาะขอขอบบุญขอบคุณนำพี่น้องเอ้ยทางเอื้อย เฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงนี่แหละเนาะมีแต่ความสุขความเจริญ จะไม่จะได้สิ่งนั้นสมบัติปรารถนาที่เจ้าคิดเด้อเอ้ย เนาะ ก็คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายทางบ่าวบอยสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับคลิปต่อๆไปที่บ่าวบอยลงคลิปไปเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้า เอฟ ซี ท่านใดเห็นอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้พ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็สิได้เป็นสะพานบุญให้เนาะสิช้าสิเร็วก็ บ่าวบอยก็มาทำคือเก่านั่นแหละถ้าว่า พี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยต่างประเทศก็ ฝากเงินมาแล้วก็เลยได้มาทำให้คือเก่าแต่ว่าจะโดนจะนานก็ต้องทำคือเก่าพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ขอขอบคุณขอบคุณนำผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชมช่องบ่าวบอย Channel คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณขอบคุณนำทุกท่านทุกคนเนาะ เอฟ ซี ต้องกราบคำว่าสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง โดย